ประมาณ 1,309 บาท
วิ่งงานโรบินฮูดยังไงให้ได้ 1,300 บาท วิ่งไปทั้งหมดกี่ตัวช่วยกันนับหน่อย
งานตัวที่ 1 6โมง40ได้มาแล้ว
7โมง5นาทีได้ปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้
7โมง25ได้ข้าวมาแล้ว ไปส่งลูกค้าก่อน
7โมง44ได้มาแล้วเป็นโจ๊กไปส่งลูกค้ากันก่อน
อาหารตามสั่ง8โมง22ได้มาแล้ว
8โมง49ได้เป็นกาแฟ9โมงครึ่งได้มาแล้วโนบิชาอ่ะ9โมง58ได้มาแล้วเป็นข้าวมันไก่ตามสั่ง 10โมงครึ่งได้มาแล้ว ไปกันต่อ 11โมง2นาทีข้าวไข่เจียวได้มาแล้ว ไปกันต่อ 11โมงครึ่งได้ราดหน้า ไปส่งลูกค้ากันต่อ เที่ยง 15 นาทีได้มาแล้ว 7 อย่างโอ้โหตัวอย่างเยอะ ไปเที่ยง 28 ได้บะหมี่บ่ายโมง2นาทีได้ขนมจีน ไปกันต่อ
ข้าวเช้าก่อนบ่ายโมง22มาสรุปยอดกันนะทุกคนวันนี้เราก็วิ่งตั้งแต่6โมงเช้านะ ถึง3โมงเย็นเดี๋ยวมาดูยอดข้างในวันนี้จริง ๆ นะ วันนี้จริง ๆ วิ่งได้ 762 บาทนะทุกคน ก็เมื่อวานวิ่งตั้งแต่6โมงเย็นถึงเที่ยงคืนก็จะได้ประมาณ 500 กว่าบาท และรวมของวันนี้ทั้งหมดก็จะได้ประมาณ 14 ตัวนะ ได้ประมาณ 1,309 บาท